สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบีแหลมสิงห์ทีวีและออนไลน์สเตชันนำทุกท่านมาติดตามฟังกันนะครับว่าแม่ถ้าละเอียดกว่านี้ก็ต้องใส่ครกตำแล้วครับสำหรับ preview ก่อนการแข่งขันผู้จัดการทีมคนดังทั้งสองคนพูดอะไรระหว่างเกมที่จะเกิดขึ้นนะครับลิเวอร์พูลพบกับอาร์เซนอลที่จะเตะกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษบิ๊กแมตช์วันอาทิตย์นี้ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ไปฟังกันเลยพิทิศ <laughs> บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย รถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Eight ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท บีแหลมสิงห์ทีวี ดอท คอม ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกพิทิศเอ้ย
He was close a couple of times here um, in time here.
ท่านผู้ชม ครับเกมพรีเมียร์ลีก อังกฤษที่ลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์
Um, very good.
รับการมาเยือน ของจ่าฝูงอาร์เซนอลที่จะฟาดแข่งกันในคืนวัน
So what, what West Ham is doing is incredibly good, I have to say.
อาทิตย์นี้นะครับ
And I'm really pleased for there. He's really a nice colleague, and um,
เก้าเมษายน ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทย
after all the things um, happened in the past, um,
ถ่ายทอดสดทาง True Vision ช่อง
after
หกร้อย
his very successful spell at Everton and being now at West Ham and being exactly himself again and organizing a team in a clearly really good way,
นะครับ แล้วก็ ก่อนเกมนะครับเยอร์เกนคล็อปป์กุนซือของลิเวอร์พูล ยืนยันนะ ครับว่าหลุยส์ ดิอาซนั้น ยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้
making smart
นะครับ
transfers, bringing really good
ดาวเตะทีมชาติโคลอมเบียเพิ่ง
players in,
จะ comeback กลับมาซ้อมแบบเต็มรูปแบบกับเพื่อนร่วม
uh, and having a really strong side, I have to say.
ทีม ในสัปดาห์นี้
Yeah,
หลังจากมีปัญหาการบาด เจ็บเล่นงานแล้วก็ผ่าตัดไปสองครั้งนะครับ
they um, against us, traditionally they are more
หายไปหกเดือนครึ่งปีเลยทีเดียวครับ
um, defensive orientated with counter-attacking, but if you let them play football now with this team,
แล้ว ทีแรกเนี่ยหลายคนคาด ว่าจะลงสนาม
uh,
ในวัน อาทิตย์ที่จะถึงนี้
then I'm not sure who else
อย่างไรก็ตามครับเยอร์เกนคล็อปป์บอกว่า
going to be on the pitch exactly and who, who is fit, but um, with Reece and Soucek obviously
ปีก วัยยี่สิบ หกปีจะยังไม่พร้อมในเกม
as a top double six, and then whoever is coming up front is really strong.
นัดนี้นะครับเขาบอกว่า แผนของเราที่วางไว้กับหลุยส์ก็คือจะพร้อมแบบ
Bowen,
ร้อย เปอร์เซ็นต์เท่านั้นจึงจะกลับมาลงสนาม
what a player he became, unbelievable. So we saw him as well at Hull, and he was really good that time.
ดังนั้นก็น่าจะเป็นเกมกับลีดส์ยูไนเต็ดในนัดต่อไป
Um, but I'm not sure a lot of people expected this jump.
ทุกอย่าง ตอนนี้ ดูดีมากเลยอะแต่ว่าจากอาการบาดเจ็บระยะ
So um, unbelievable player.
ยาวแบบนี้นะครับเราต้อง
Uh, Benrahma, um, outstanding.
ระมัดระวังอย่างที่สุด
Fornals, outstanding.
เราจะไม่ให้เขามีส่วนร่วมในเกมวันอาทิตย์
Antonio, outstanding. And then for sure I forgot somebody who's um, there in, in their offensive line as well.
นี้ แม้ว่าหลุยส์ดิอาซเนี่ ยอาจจะยังไม่ พร้อม ในช่วงเวลานี้นะครับอย่างไรก็ตาม
So all tempo, technique, the combination of that,
ครับลิเวอร์พูล มีข่าวดีนั่นก็คือ
um,
สองกำลังสำคัญครับในแนวรับนั่นก็คือเฟอร์
really good. Um, but
จิลฟันไดค์แล้ว
we are not that as well. And that's what we um,
ก็ในแผงมิดฟิลด์เทีย โกอาคันตา
have to let
ร่านั้นสามารถ
them feel, because um, in the game against West Ham, I don't think we were
กลับมาได้แล้วนะครับ คล็อปป์บอก ว่าเฟอร์จิลนั้น กลับมาซ้อมได้ตามปกติเช่น เดียวกับเทีย
ourselves, at least not one hundred percent, not, not to one hundred percent.
โก้ แต่ เรามีความแตกต่างกันในเรื่องนี้กับ
And um,
ประเด็นของหลุยส์นะครับเพราะว่า
that's what you should be. And uh, you should
ทั้งฟัน ไดค์แล้ว
make it much more difficult for the other team to score than we did that day.
ก็ทาง เทียโก้นั้นไม่ได้เจ็บยาวแบบหลุยส์ดิอาซ
Now it's long ago, I know, and a lot of good things happened since then.
ตอนนี้ ทั้ง เฟอร์จิลฟันไดค์แล้วก็เทียโก้คันตาร่าเนี่ยซ้อมไป
But nonetheless,
สามสี่
um, we have to be better than that first game.
ครั้งแล้วนะครับและเชื่อว่า น่าจะพร้อม
Strength in depth is important, obviously, through, throughout the season, but maybe even more so now.
ขอประเมินอีกครั้งในวันแข่งขัน คล็อปป์บอกอีกนะครับบอกว่าเราต้องสร้างช่วงเวลาดีๆในเกมครับการต่อสู้ที่ดีการเก็บบอลมาครองถ้าเราดูเกมกับเชลซีแล้วมันก็เหมือนกับฟลิปเปอร์นะครับเราได้บอลแล้วเราก็เสียมันไปอย่างรวดเร็วมองย้อนกลับไปเนี่ยมันเหมือนคอมพิวเตอร์พังครับดังนั้นเนี่ยคุณต้องเลิกพังก่อนแล้วก็ผมต้องการเลยว่าผมชอบความหลงไหลและความปรารถนาในเกม เรามีเวลาอีกสองวันนะครับในการเตรียมเกมกับอาร์เซนอล session ที่เหมาะสมอีกอย่างน้อยสามครั้งมันจะเป็นประโยชน์อย่างมากและจะช่วยต่อเกมของพวกเราได้ที่นี่เรายังคงเล่นที่สนามแอนฟิลด์นะครับมันยังคงเป็นแอนฟิลด์เราอยู่ที่บ้านเราได้เล่นในบ้าน และเราก็ยังต้องแสดงปฏิกิริยาแล้วก็ปรับปรุงตัวเองด้วย ไม่ใช่ว่าเราจะคิดแค่ว่าที่นี่คือแอนฟิลด์นะดังนั้นเราควรชนะแต่จริงๆแล้วมันไม่เป็นความลับอะไรเลยนะครับเพราะสิ่งสำคัญในตอนนี้เนี่ยพวก combo set ของเราต่างๆเนี่ย เราทำได้ค่อนข้างดีขึ้นในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเด็กๆของเราค่อนข้างที่จะฟื้นตัวขึ้นมาครับและสิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือพวกเราทุกคนต้องช่วยกันผลักดันรถไฟขบวนนี้ในช่วงเวลานี้ให้จงได้ คล็อปชมอาร์เตต้านะครับเขาบอกว่ามิเกลอาร์เตต้าเนี่ยสร้างทีมมา สองสาม ปีแล้วผลลัพธ์น่าประทับใจสามารถที่จะหล่อหลอมทีมได้อย่างทรงประสิทธิภาพนะครับผมไม่รู้ว่าคุณจะต้องให้ผมพูดอะไรเกี่ยวกับอาร์เตต้าในตอนนี้แต่สิ่งที่เขาแสดงออกให้เห็นในสถานการณ์นั้นยอดเยี่ยมอย่างที่สุดแล้วนะครับคล็อปบอกว่าผมรู้ว่าผู้คนมักจะขอเวลา
Yeah, but
สำหรับผู้จัดการทีม
so like um, you're absolutely
และผมคิดว่ามิเกลอาร์เตต้านั้นสมควรได้รับทุกนาทีนะ
strength and depth is
ครับ
uh, really important.
เมื่ อมัน
No doubt about that, especially
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงเวลาก่อนหน้านี้กระทั่งถึงวัน
different competitions.
นี้พวกเขายืนอยู่ในจุดที่ยอดเยี่ยมเลย
And um, but we have
ครับเขาปรุงทีมได้อย่างเท่เลยครับคล็อปบอกนะครับ
players who are not available. So um, pretty sure nobody will tell me differently because yesterday didn't train and Thiago will not be available.
การ เลือกนักฟุตบอลที่ดี นะครับ การ ซื้อขายการบริหารที่ดี ฟอร์มการเล่นที่
Curtis is not bad, but it's, if it's good enough to, to, to go again tomorrow, I don't know.
ค่อนข้างเสถียร และนำผู้เล่นที่สำคัญเข้ามาแต่ไม่ มากจนเกินไป
Um, Joel Matip is ill.
นั่นคือ สิ่งที่อาร์เซนอล ทำได้และใช้ได้ในตอนนี้นะ
Um, no COVID. Still,
ครับ
nowadays he can be a little different player as well.
คล็อปบอก อีกครับว่า ถ้าเรา
So um,
ไม่ได้ลงเล่นสาม
he will not be available.
ครั้งต่อ
So all of a sudden,
สัปดาห์นับจากนี้เนี่ย
we have to, then we played um, a tough game midweek, all these kind of things.
มันอาจจะเป็นการดี ก็ได้เพราะว่าเรามีเวลา
So we still wait a little bit for who is how in which moment.
มากขึ้นในการฝึก ซ้อม มันอาจจะ เปิดประตูสำหรับผู้เล่นทุก
So it's not
คนนะครับ
um, from eight midfielders to
ก้าวแรกที่สำคัญตอนนี้ก็คือ ความเข้มข้น
now we, we don't know, from eight midfielders to three, four midfielders in a week.
ความ ปรารถนาและความ หลงไหลในการเล่น ฟุตบอล
That can happen easily. So
ทางด้านมิเกลอาร์เตต้าครับไอ้หน้าหล่อกุนซือของอาร์เซนอลก็บอกว่า เป็นเรื่องที่ดีที่มีผู้เล่น หลายคนมีประสบการณ์เพิ่มขึ้น
Yes, the news that we got after um, having another assessment um, are not great.
ผมประทับใจในฟอร์มการเล่นของ ทีมเหลือเกินในปีนี้นะครับ
It's not looking very positive, um, his availability this season.
และเชื่อว่า เราก็ต้องสู้ อย่างเต็มที่ที่สุด เนื่องจากสนามแอนฟิลด์เนี่ย
But we'll have to wait and see.
เล่นยากเหลือ
He's trying to,
เกินครับพี่ทิศครับ
to get back as quick as possible, but
อาร์เตต้าก็บอกนะครับว่าเป็นเรื่องที่ดีที่มีผู้เล่นมีประสบการณ์บางอย่างในสนามแอนฟิลด์ครับนั่นก็คือเลโดทรอสซาที่ทำแฮตทริกได้ที่สนามแห่งนี้ในฤดูกาลนี้นะครับช่วงที่กำลังลงสนามให้กับทีมไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน อาร์เตต้าก็บอกว่าคุณรู้ไหมนะครับมันยากมากดังนั้นเราจึงรู้ดีครับว่าเราจะต้องทำอะไรในวันอาทิตย์นี้นะครับเพื่อบางสิ่งบางอย่างที่เรามุ่งหน้ามาตลอด สองสาม ปีที่ผ่านมาเพื่อคว้าชัยชนะในตำแหน่งที่ทีมของเราทำไม่ได้และไม่ได้ทำมาหลายต่อหลายปีแล้วครับนั่นก็คือชัยชนะที่แอนฟิลด์ เขาก็อัปเดตครับว่าบูกาโยซาก้าตอนนี้พร้อมแล้วนะครับที่จะลงสนามหลังจากหายป่วยส่วนกลุ่มผู้เล่นที่บาดเจ็บครับอย่างวิลเลียมซาลิบาโมฮัมเหม็ดเอลนานี ทาเคฮิโร่โทมิยาสึแล้วก็เอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับจะมีหนึ่งคนครับที่จะกลับมาซ้อมในวันเสาร์นี้อาร์เตต้าก็บอกว่านอกนั้นเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับในกรณีของซาลิบาเนี่ยผมหวังว่าเขาจะเป็นหนึ่งคนที่ผมพูดถึงนะนะครับแล้วก็อาการบาดเจ็บที่หลังเนี่ยโอ้โหมันยุ่งยากเสมอครับก็ต้องรอดูว่าเขาจะมีปฏิกิริยาตอบสนองอย่างไรมีอาการปวดหรือเปล่านะครับแล้วก็การบุกมาเยือนที่แอนฟิลด์สมัยผมเป็นนักฟุตบอลเนี่ยกว่าจะได้ชัยชนะมันยากจริงๆแล้วมันสวยงามมากนะครับ กว่าเราจะทำสำเร็จเนี่ยต้องพยายามกันหลายปีผมคิดว่าเป็นเกมที่โรบินฟานเพอร์ซี่เนี่ยยิงประตูชัยในนาทีที่ เก้าสิบห้า ดังนั้นมันเป็นความทรงจำที่สวยงามเป็นสนามที่น่าเล่นและเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างออกไปสำหรับผู้เล่นและผู้จัดการทีมนะครับซึ่งความยากในการเล่นที่แอนฟิลด์นั้น นั่นก็เพราะว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมครับบริหารด้วยกุนซือระดับท็อปอย่างเยอร์เกนคล็อปและบรรยากาศของแฟนฟุตบอลนั้นเหลือเชื่อจริงๆทำให้เราและคู่แข่งคู่ต่อสู้ทุกทีมนะครับต้องเจอกับความยากลำบากเหมือนกับเวลาที่มาที่เอมิเรตสเตเดียมใครมาสู้กับเราก็เหนื่อยเช่นเดียวกันนะครับคุณรู้ไหมว่ามันยากมากนะครับดังนั้นเรารู้ดีครับว่าวันอาทิตย์นี้เป็นโอกาสอันดีเหมือนกันที่เราจะทำบางสิ่งบางอย่างในช่วงหลายปีที่ผ่านมาในการคว้าชัยชนะแห่งนี้ให้ได้นะครับเราต้องเล่นอย่างกล้าหาญแม้ว่าตอนนี้ตำแหน่งของเรากับลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะห่างกันนะครับแต่ว่าผลการแข่งขันในนัดนี้เนี่ยมันอาจจะกำหนดทิศทางบางอย่างในฤดูกาลนี้ของทั้งเราและเขาก็เป็นได้นะครับอาร์เตต้าบอกว่าผมหวังว่าทีมของเราจะดีที่สุดเท่าที่เราจะเป็นไปได้และจะมีโอกาสชนะในเกมนี้ครับ สำหรับลิเวอร์พูลนั้นไม่แพ้เดอะกันเนอร์สที่แอนฟิลด์มาแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับและเก็บชัยชนะได้ตลอด หก เกมหลังสุดในฟุตบอลลีกที่เจอกันในสนามแอนฟิลด์แล้วก็ยิงได้อย่างน้อย สาม ประตูในแต่ละเกมครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของสองกุนซือครับเยอร์เกนคล็อปกับมิเกลอาร์เตต้าก่อนที่เกมบิ๊กแมตช์จะเริ่มขึ้นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ที่บีแหลมสิงห์ทีวีดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกอย่าลืมครับดื่มน้ำสิงกินฟาร์มเฮาส์ขับรถยนต์ซูซูกินะจ๊ะตัวเอง ปินปี จุกร ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี